กล้วยโฮมคาร์รถดีมีรับประกันหลังการขายเอารถสวยมาโชว์กันอีกแล้วคุณผู้ชม ใครอยากได้รถสวยราคาถูก รถดีมีรับประกัน ดูคลิปนี้อย่าเลือกทิ้งเด็ดขาดใช้เงินร้อยเดียว เอารถไปขับเลยนะครับ ที่สำคัญผ่อนเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้น หก เดือนเต็มๆและตลอดสัญญาคันนี้ผ่อนอยู่แค่ สี่พัน กว่าบาท โอ้โห โคตรถูกโคตรคุ้ม อันนี้เป็นรุ่นท็อปแล้วอีกด้วยมาดูมาดู โอ้โห สวยสุดๆเลยล้อแม็กเลนโซ่ยางใหม่ บอดี้บางเดิม รถรับประกันไม่เคยมีเฉี่ยวชนพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอน รอบคันไม่มีที่ติ สวยงามมาก อีโคคาร์คันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วย ใช้งานได้อีกยาวๆ เลขไมล์แท้ๆ หรูมากกว้างขวางนั่งสบาย มาดูกันให้สุดเลยนะครับ ออปชั่นคันนี้เต็มจริงๆ โอ้โห สวยงามมาก สตาร์ทเครื่องดู นุ่มนวลสุดๆ เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ใช้งานมาจริงนะครับ มี book service ครบ ออปชั่นเต็มเลยนะครับ ได้ทั้งพวงมาลัย multifunction กระจกไฟฟ้า รุ่นท็อปแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้สุดหรู ใครซื้อเดี๋ยวติดจอ แอล ซี ดี ให้อีกหนึ่งชุด วี ไอ พี อีกด้วยนะครับ ภายในใหม่เอี่ยมจริงๆ ข้างหลังนั่งสบายมากกว้างขวางจริงๆ ดูท้ายกันบ้างนะครับ คันนี้กว้างขวางสบายมากเลยนะครับ เก็บของได้เพียบเลยนะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ด้านท้ายเดิมๆ ไม่เคยโดนเฉี่ยวโดนชนแน่นอน ยางอะไหล่อยู่ครบเครื่องมือมีพร้อม ดูห้องเครื่องกันนะครับ ความสวยของรถนะครับ คุ้มค่าน่าใช้ที่สุดนะครับ ย้ำเลยว่าร้อยเดียวจริงๆนะครับ รับรถได้แน่นอน ผ่อนเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่รถแต่ละคันของกล้วยโฮมคาร์สวยจัดสุดจริงนะครับ คานเดิมๆนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ ทุกจุดต้องเดิมหมดเลยนะครับ กราวเดิมโรงงานซุ้มโช้คเดิมด้านขวานะครับ และด้านซ้ายนะครับ สวยจัดจริงๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่มอกอยู่ครบ ปั๊มนิสสันอยู่ครบเลยนะครับ เครื่องไม่เคยลือนะครับ เครื่องแห้งๆ สวยมากๆคันนี้สมบูรณ์จริงๆนะครับ โครงสร้างทุกจุดนะครับกล้วยโฮมคาร์รับประกันมาก เน้นมากๆว่าโครงสร้างต้องเดิมสุดๆเลยนะครับ กับโปรโมชั่นที่สุดอีกเหมือนกันนะครับ ส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่ โปรโมชั่นร้อยเดียวรับรถผ่อนเริ่มต้น สามพัน บาท และคันนี้ตลอดสัญญา สี่พัน กว่าเท่านั้น โอ้โห สุดคุ้มจริงๆ ได้อีโคคาร์ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม นะครับ ใครสนใจรถมือสองคุณภาพดี มีรับประกันหลังการขาย โทรมาเลย ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด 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 เจอกันแน่นอนวัยรุ่น